คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกวันนี้ตามแนวชายแดนไทย ไม่ว่าจะเป็นตลาดที่กัมพูชา ลาว เมียนมา หรือแม้แต่เวียดนามตอนใต้ เงินบาทของไทยถูกใช้หมุนเวียนมากกว่าสกุลเงินท้องถิ่นเสียอีก ร้านค้าหลายแห่งยอมรับเงินบาทก่อนจะยอมรับเงินของประเทศตัวเอง เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงเพราะความสะดวก แต่เป็นเพราะเงินบาทได้ค่อยๆ แทรกตัวเข้าไปในชีวิตประจำวันของคนเหล่านี้ โดยที่พวกเขาแทบไม่ทันรู้ตัว ปัญหามันเริ่มจากอะไร คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า การทำธุรกรรมด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐนั้น มีต้นทุนที่สูงเกินไปสำหรับประเทศเล็กๆ อย่าง CLMV ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมการโอน ค่าการแลกเปลี่ยน หรือแม้แต่การเข้าถึงระบบการเงินที่ซับซ้อน ทำให้ประชาชนและผู้ประกอบการรายเล็ก ต้องแบกรับภาระที่ไม่สมเหตุสมผลเมื่อเปรียบเทียบกับรายได้จริงของพวกเขา การโอนเงินดอลลาร์หนึ่งครั้ง อาจเท่ากับค่าแรงขั้นต่ำทั้งวันเลยทีเดียว ความขัดแย้งจึงเกิดขึ้น เพราะในขณะที่ดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลก แต่ในภูมิภาคนี้มันกลับไม่ตอบโจทย์ชีวิตจริง คนใน CLMV ต้องหาทางออกที่ทำให้ตนเองอยู่รอด และคำตอบที่ปรากฏอยู่ใกล้ตัวพวกเขาที่สุดก็คือ เงินบาทของไทย เนื่องจากไทยเป็นคู่ค้าหลัก มีระบบธนาคารที่เข้มแข็ง และสำคัญที่สุดคือ มีสภาพคล่องสูงทำให้การใช้เงินบาทนั้น ง่าย รวดเร็ว และคุ้มค่ากว่า คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันสะสมมาตลอดหลายสิบปี จากการค้าชายแดนที่ใช้เงินบาทเป็นสื่อกลางแบบไม่เป็นทางการ จนกลายเป็นวัฒนธรรมทางการเงินที่แพร่หลาย เช่น ชาวบ้านฝั่งกัมพูชาที่เดินข้ามชายแดนมาซื้อของในตลาดไทย พวกเขาแทบไม่จำเป็นต้องแลกเงินเรียวเลย เพราะทุกเจ้ารับเงินบาททั้งนั้น และเมื่อกลับไปฝั่งของตนเอง เงินบาทก็ยังสามารถใช้หมุนเวียนซื้อของได้อีก สิ่งที่เปิดเผยออกมาคือ เงินบาทไม่ได้เป็นแค่เงินตราของไทยอีกต่อไป แต่กลายเป็นสกุลเงินกึ่งกลางของภูมิภาค โดยที่ไม่ต้องมีใครประกาศชัดเจน เหมือนเป็นกฎที่ถูกยอมรับโดยพฤตินัย ไม่ว่าใครจะชอบหรือไม่ก็ตาม แล้วสิ่งที่น่าตกใจคือ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บางครั้งบาทถูกยอมรับมากกว่าสกุลเงินของประเทศเจ้าบ้านด้วยซ้ำ ตัวอย่างเช่น ร้านค้าในเสียมราฐหรือปอยเปตที่ผู้คนใช้บาทเป็นหลัก ถ้าหยิบธนบัตรบาทออกมาจ่ายได้ทันที ไม่ต้องอธิบายอะไร แต่ถ้าหยิบเรียวออกมากลับถูกปฏิเสธ หรือต้องตีราคาใหม่อีกครั้ง นี่แหละครับคือการเปลี่ยนเกมที่เงียบแต่ทรงพลัง มันคือการบอกอย่างนุ่มนวลว่า ระบบการเงินของประเทศเหล่านั้นไม่แข็งแรงพอ และต้องพึ่งพาไทยเพื่อความมั่นคงในชีวิตประจำวัน สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใต้คือความไม่เท่าเทียม เงินบาทกำลังกลายเป็นเหมือนเงาที่คลุมทับ เศรษฐกิจของ CLMV แทบจะผูกติดกับการเคลื่อนไหวของไทยโดยไม่รู้ตัว และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ผมอยากเรียกว่า อาวุธเงียบของไทย คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ถ้าวันหนึ่งประเทศไทยตัดสินใจจะควบคุมหรือจำกัดการหมุนเวียนของเงินบาท ผลกระทบจะรุนแรงขนาดไหน เศรษฐกิจท้องถิ่นของ CLMV จะสะเทือนทันที ร้านค้าอาจขาดสภาพคล่อง ชาวบ้านไม่สามารถใช้เงินในมือได้ และตลาดชายแดนจะหยุดชะงัก เหมือนถูกตัดเส้นเลือดใหญ่ นี่คือการพลิกเกมโดยไม่ต้องยิงกระสุนสักนัดเดียว คุณผู้ฟังเห็นไหมครับว่ามันทั้งน่าตื่นเต้นและน่ากังวลในเวลาเดียวกัน แล้วคำถามคือ ไทยตั้งใจทำเช่นนี้หรือเปล่า หรือมันเกิดขึ้นเองเพราะกลไกตลาดและความสะดวกสบาย ผมขอทิ้งประเด็นนี้ไว้ให้คุณผู้ฟังคิดต่อเพราะ ตอนต่อไปเราจะเข้าไปเจาะลึกว่าทำไม CLMV ถึงเลือกบาทแทนดอลลาร์ ทั้งที่ดอลลาร์ยังเป็นเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดังนั้นถ้าคุณอยากเข้าใจเกมการเงินที่เงียบแต่ทรงพลังที่สุดในอาเซียน อย่าพลาดตอนต่อไปครับ เพราะเรื่องราวเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าการโอนเงินดอลลาร์จากประเทศในกลุ่ม CLMV บางครั้งค่าธรรมเนียมสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำของแรงงานหนึ่งวันเสียอีก ลองนึกภาพคนงานกัมพูชาที่ต้องการส่งเงินกลับบ้าน เขาทำงานหนักทั้งวัน ได้เงินมาไม่กี่ร้อย แต่เมื่อต้องโอนกลับไปให้ครอบครัว ครึ่งหนึ่งกลับหายไปกับค่าธรรมเนียมและอัตราแลกเปลี่ยน นี่คือความจริงที่เจ็บปวดและเป็นปัญหาที่สะสมมายาวนาน แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไป คุณผู้ฟังครับ คนเหล่านี้จึงหันมามองหาเงินที่ใช้ได้จริง ถูกกว่าและเข้าถึงง่ายกว่า และสิ่งนั้นก็คือเงินบาทของไทย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าระบบธนาคารไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ระบบในภูมิภาค ที่เชื่อมต่อได้ทั้งโลกและท้องถิ่นพร้อมกัน ธนาคารไทยมีสาขาและตัวแทนอยู่ทั่วชายแดน เปิดบัญชีง่าย ถอนเงินสะดวก ค่าใช้จ่ายต่ำกว่าการใช้ดอลลาร์หลายเท่า และที่สำคัญคือคนในท้องถิ่นไว้ใจระบบนี้มากกว่าธนาคารของตัวเองซะอีก ความขัดแย้งมาอยู่ตรงนี้ครับ เพราะแม้แต่รัฐบาลใน CLMV ก็ยังอยากให้ประชาชนใช้สกุลเงินของตัวเอง แต่ประชาชนกลับเลือกในสิ่งที่ทำให้ชีวิตพวกเขารอดง่ายกว่า มันเหมือนการบังคับเลือกทางอ้อม คนค้าขายในตลาดบอกกันปากต่อปากว่า ถ้าจะค้าขายกับคนไทยหรือแม้แต่กับคนท้องถิ่นเอง ให้ใช้เงินบาทดีกว่า เพราะทุกคนรับหมดไม่มีใครปฏิเสธ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าร้านค้าในฝั่งกัมพูชาหลายแห่ง เวลาเห็นลูกค้าจะถามก่อนเลยว่ามีเงินบาทไหม เพราะมันคุ้มค่ากว่าการรับเงินเรียลของตนเองด้วยซ้ำ บางร้านถึงขั้นให้เรทพิเศษถ้าจ่ายเป็นบาท สิ่งนี้สะท้อนว่าเงินบาทได้เข้าไปแทนที่บทบาทของดอลลาร์ และยังเหนือกว่าสกุลเงินท้องถิ่นอีก สิ่งที่เปิดเผยคือ บาทไม่ใช่เพียงทางเลือก แต่กำลังกลายเป็นมาตรฐานใหม่อย่างเงียบๆ ร้านค้ารับ คนงานใช้ นักลงทุนถือ ทุกการหมุนเวียนเชื่อมกับไทยหมด ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม แต่คุณผู้ฟังเคยคิดไหมครับว่า เรื่องนี้ทำให้ CLMV สูญเสียอะไรไปบ้าง ในมุมหนึ่ง พวกเขาได้ประโยชน์จากเงินบาทที่มีเสถียรภาพกว่า แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันคือการลดทอนอำนาจการเงินของตนเองลงทุกวัน รัฐบาลบางประเทศเริ่มรู้สึกว่าหากปล่อยให้บาทครองพื้นที่ต่อไป สักวันหนึ่งระบบเศรษฐกิจของพวกเขาอาจไม่ต่างอะไรจากเงาของไทย แล้วความจริงที่พลิกอีกชั้นก็คือ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าแม้แต่ธนาคารกลางของบางประเทศ CLMV เอง ก็ยังเก็บเงินสำรองเป็นเงินบาทส่วนหนึ่ง ไม่ใช่แค่ดอลลาร์อย่างเดียวอีกต่อไป เพราะพวกเขาเห็นแล้วว่าถ้าอยากเชื่อมโยงกับตลาดจริง ต้องพึ่งบาทไม่ใช่ดอลลาร์ นี่คือการยอมรับในระดับนโยบายโดยไม่ต้องประกาศเสียงดัง ทั้งหมดนี้จึงเป็นมากกว่าความสะดวก แต่มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างการเงินโดยไม่ต้องบังคับใครให้ทำตาม คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับว่า ถ้าวันนี้คนทั้งภูมิภาคเลือกเงินบาทแทนดอลลาร์ วันพรุ่งนี้โลกอาจเห็นไทยในฐานะที่ผู้ถือไพ่ทางการเงินที่ทรงพลังที่สุดในอนุภูมิภาคอาเซียนได้ และถ้าคุณคิดว่าเงินบาทแค่เงินธรรมดา คุณอาจกำลังพลาดมุมมองที่สำคัญที่สุด เพราะเงินบาทกำลังกลายเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ ที่สามารถพลิกทั้งภูมิภาคได้ในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้คุณอาจจะสงสัยว่า แล้วบาทที่กลายเป็นเงินของภูมิภาคมันจะหยุดแค่เป็นสื่อกลางการค้า หรือจะกลายเป็นอาวุธเงียบที่ไทยสามารถใช้ต่อรองได้ในระดับการเมืองและความมั่นคง คำตอบนี้จะชัดเจนขึ้นในตอนถัดไป ที่เราจะเจาะให้เห็นว่าเงินบาทไม่ใช่แค่เงิน แต่เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของไทยในศตวรรษนี้ ดังนั้นถ้าอยากรู้ว่าไทยกำลังเล่นเกมอะไรอยู่เบื้องหลังค่าเงิน อย่าพลาดตอนที่ สาม เพราะความจริงที่ซ่อนอยู่อาจทำให้คุณมองเงินบาทไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ค่าเงินไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ขึ้นลงบนกระดาน มันคืออำนาจ มันคืออาวุธที่สามารถควบคุมทั้งเศรษฐกิจและการเมืองได้ โดยไม่ต้องส่งกองทัพแม้แต่คนเดียว และตอนนี้เงินบาทของไทยกำลังกลายเป็นอาวุธเงียบที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างที่พวกเขาแทบไม่ทันตั้งตัว ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะเดิมที CLMV ใช้ดอลลาร์เป็นตัวกลางมาตลอด การค้าข้ามแดน การลงทุน การจ่ายแรงงาน ต่างผูกกับเงินสหรัฐทั้งหมด แต่เมื่อเงินบาทแทรกเข้ามาแทนที่ทีเล็กทีละน้อย มันทำให้สมการทั้งหมดเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่มีการค้าระหว่างไทยกับ CLMV เงินบาทถูกใช้เป็นสื่อกลาง นั่นหมายความว่าไทยสามารถควบคุมจังหวะการหมุนเวียนของเงินได้ในระดับที่ลึกมาก พูดง่ายๆ ถ้าไทยกระตุกนิดเดียว ระบบการเงินของ CLMV จะสั่นสะเทือนทันที สิ่งนี้คือความขัดแย้งในเชิงลึกครับ เพราะในมุมของ CLMV การใช้เงินบาทคือความสะดวกและความมั่นคง แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นการผูกคอเศรษฐกิจของตัวเองไว้กับไทยโดยตรง รัฐบาลของพวกเขารู้ดี แต่ไม่สามารถห้ามได้ เพราะถ้าห้ามเศรษฐกิจท้องถิ่นจะหยุดชะงักทันที คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เงินบาทไม่ได้หยุดอยู่ที่การค้าเท่านั้น แต่มันยังเชื่อมโยงไปถึงแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในไทยอีกด้วย แรงงานเหล่านี้กว่า สาม ล้านคน ส่งเงินกลับบ้านทุกเดือน และเงินที่พวกเขาส่งกลับไปก็คือเงินบาทไม่ใช่ดอลลาร์หรือสกุลเงินท้องถิ่น เงินบาทจึงกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงครอบครัวนับล้านในกัมพูชา ลาว และเมียนมา สิ่งที่เปิดเผยให้เห็นก็คือ เงินบาทได้แทรกซึมเข้าไปทุกระดับ ตั้งแต่ร้านค้าชายแดน ธุรกิจข้ามชาติ ไปจนถึงครอบครัวธรรมดาที่รอเงินโอนกลับบ้าน และเมื่อเงินบาทฝังลึกถึงขนาดนี้ ใครเล่าจะสามารถดึงมันออกได้ง่าย ๆ คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ถ้าวันหนึ่งไทยเกิดปัญหาการเมืองหรือเศรษฐกิจในประเทศ แล้วเงินบาทสั่นไหว ผลกระทบจะไม่หยุดอยู่แค่ในไทย แต่จะลามไปถึง CLMV ทันที พูดอีกอย่างคือ หากไทยจาม ประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้ก็จะป่วยไปพร้อมกัน แล้วสิ่งที่น่าตกใจก็คือ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า รัฐบาลไทยเองก็เริ่มตระหนักถึงพลังนี้ และบางครั้งก็ใช้มันเป็นเครื่องต่อรองทางอ้อม เช่น การเจรจาโครงการชายแดน การลงทุนขนาดใหญ่ หรือแม้แต่ความร่วมมือด้านพลังงาน การที่คู่เจรจารู้ว่า ระบบการเงินของเขาผูกติดกับเงินบาท ก็ทำให้ไทยมีไพ่เหนือกว่า โดยไม่ต้องพูดตรงๆ นี่แหละครับคืออาวุธเงียบที่แท้จริง ไม่ใช่ปืน ไม่ใช่ระเบิด แต่เป็นค่าเงินที่สามารถกดดันหรือต่อรองได้ทุกเมื่อ โดยที่อีกฝ่ายไม่มีทางเลือกมากนัก แต่คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ซ่อนอยู่และเป็นจุดพลิกคือ อาวุธเงียบนี้ไม่ใช่มีแต่พลัง ถ้าไทยใช้ไม่ระวัง มันอาจย้อนกลับมาทำร้ายเราเองได้ เพราะถ้า CLMV รู้สึกว่าถูกครอบงำมากเกินไป พวกเขาอาจหันไปหาสกุลเงินอื่นแทน ไม่ว่าจะเป็นหยวนของจีน ดงของเวียดนาม หรือแม้แต่เงินดิจิทัลในอนาคต และหากวันนั้นมาถึง เราอาจสูญเสียอำนาจที่ก่อร่างมานานเพียงชั่วพริบตาเดียว ดังนั้นคุณผู้ฟังครับ เกมนี้จึงเป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงไปพร้อม ๆ กัน ถ้าไทยใช้เงินบาทอย่างชาญฉลาด เราอาจเป็นศูนย์กลางการเงินของภูมิภาคได้จริง แต่ถ้าใช้ผิดพลาด มันก็อาจเป็นกับดักที่ทำให้เราโดนตีกลับหนักกว่าที่คิด และนี่คือเหตุผลที่คุณต้องติดตามตอนต่อไปครับ เพราะเราจะพาไปเจาะให้ลึกว่า เมื่อเงินบาทแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ความท้าทายและแรงต้านจาก CLMV และประเทศรอบข้างจะเริ่มปรากฏชัดเจน ไทยจะยังครองความได้เปรียบต่อไปได้หรือไม่ หรือสุดท้ายแล้ว บาทอาจถูกท้าทายอย่างไม่คาดคิด อย่าพลาดตอนที่ สี่ นะครับ เพราะคุณจะได้เห็นด้านมืดของเกมค่าเงินที่ไม่ได้มีแต่ชัยชนะ แต่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่อาจเปลี่ยนสมดุลของทั้งภูมิภาคได้ในพริบตาเดียว
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่มีบางสิ่งเติบโตเกินไป ย่อมมีแรงกดดันเกิดขึ้นตามมาเสมอ เงินบาทก็เช่นกัน แม้มันจะกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ CLMV แต่เบื้องหลังนั้นเต็มไปด้วยความกังวลและแรงต่อต้านที่ไม่เคยถูกพูดออกมาชัดๆ ปัญหามันเริ่มตรงนี้ครับ เพราะสำหรับประชาชนทั่วไป การใช้เงินบาทคือความสะดวกสบาย แต่สำหรับรัฐบาลและธนาคารกลางของ CLMV มันคือการสูญเสียอำนาจ พวกเขารู้ดีว่าทุกครั้งที่ประชาชนถือเงินบาทมากกว่าสกุลเงินตัวเอง มันคือการบอกโดยนัยว่าสกุลเงินของพวกเขาไม่มีความน่าเชื่อถือเพียงพอ คุณฟังรู้ไหมครับว่า กัมพูชาเคยพยายามอย่างหนักที่จะผลักดันให้คนใช้เรียวของตนเอง แต่สุดท้ายประชาชนกลับเลือกดอลลาร์และเงินบาทมากกว่า จนรัฐบาลแทบจะหมดทางแก้ ลาวเองก็พยายามรักษามูลค่าของกีบ แต่ก็ถูกเงินบาทกลืนพื้นที่ตลาดไปทีละน้อย ส่วนเมียนมาที่เศรษฐกิจผันผวนยิ่งกว่านั้น เงินจาร์ดก็แทบไม่สามารถแข่งขันได้เลย สิ่งที่ขัดแย้งชัดเจนคือ ในขณะที่รัฐบาลอยากรักษาอธิปไตยทางการเงิน ประชาชนกลับเลือกสิ่งที่ทำให้ชีวิตรอดได้ง่ายกว่าคือเงินบาท และยิ่งไทยมีเสถียรภาพมากเท่าไหร่ แรงต้านนี้ก็ยิ่งอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆ แต่คุณผู้ฟังครับ ความจริงที่เปิดเผยอีกด้านก็คือ ไม่ใช่ทุกประเทศจะยอมแพ้ง่าย ๆ อย่างเวียดนาม พวกเขาพยายามดันค่าเงินดงให้แข็งแกร่งขึ้นด้วยการผูกกับส่งออกมหาศาล ใช้นโยบายอุดหนุน และพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้ดงเป็นสกุลเงินหลักของการค้าในอาเซียน หากดงแข็งแรงจริง มันวันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นคู่แข่งโดยตรงของเงินบาท คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าธนาคารกลางบางประเทศเริ่มออกมาตรการจำกัดการใช้บาท เช่นกำหนดเพดานในการถือเงินบาท หรือตรวจสอบธุรกรรมที่ใช้บาทเข้มข้นขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เพื่อไม่ให้เศรษฐกิจของพวกเขากลายเป็นเงาของไทยจนเกินไป สิ่งที่น่าตกใจก็คือ แรงกดดันไม่ได้มาจาก CLMV อย่างเดียว แต่ยังมาจากมหาอำนาจภายนอกด้วย คุณผู้ฟังเคยคิดไหมครับว่าสหรัฐอเมริกาจะยอมให้ดอลลาร์ถูกลดความสำคัญในภูมิภาคนี้หรือไม่ จีนเองก็จับตา เพราะหากเงินบาทแข็งเกินไป มันอาจขัดกับแผนการผลักหยวนของพวกเขาเช่นกัน นี่คือจุดพลิกครับ เพราะแม้เงินบาทจะมีพลังมหาศาล แต่ถ้ามีแรงกดดันจากทั้งในและนอกภูมิภาค ไทยอาจต้องเผชิญเกมที่ยากกว่าที่คิด มันไม่ใช่แค่เรื่องการเงินอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องการเมืองระหว่างประเทศโดยตรง คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าวันหนึ่งสหรัฐเข้ามากดดันให้ CLMV เลิกใช้บาท หรือจีนเสนอดีลพิเศษให้ใช้หยวนแทน แล้ว CLMV ตัดสินใจหันหลังให้ไทย เราจะสูญเสียทุกอย่างที่สร้างมาหลายสิบปีเพียงชั่วข้ามคืน นั่นหมายความว่าไทยเองก็ไม่ได้ถือไพ่เหนือกว่าตลอดไป หากเราไม่ระวังอำนาจที่ดูเหมือนมั่นคงอาจพังทลายลงในพริบตา แต่คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ไทยยังมีโอกาส เพราะแม้จะมีแรงต้าน แต่ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ ประชาชนใน CLMV ยังต้องการเงินบาทอยู่ดี การรักษาสมดุลระหว่างพลังและความไว้ใจ จึงเป็นกุญแจสำคัญ และนี่คือบทเรียนที่เราต้องจำให้ขึ้นใจครับ อำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากการบังคับ แต่มาจากการทำให้คนอยากพึ่งพาโดยสมัครใจ ดังนั้นตอนต่อไปเราจะก้าวข้ามคำถามนี้ไปอีกขั้น ว่าอนาคตของเงินบาทจะไปถึงไหน จะหยุดแค่ใน CLMV หรือจะก้าวขึ้นสู่การเป็นสกุลเงินสำรองย่อมๆของทั้งภูมิภาค และอาจเชื่อมกับโลกใหม่ที่กำลังก่อตัวอยู่ คุณรังครับ ถ้าอยากรู้ว่าอนาคตจะนำพาเงินบาทไปสู่จุดสูงสุด หรือจุดเสี่ยงที่สุด ต้องไม่พลาดตอนที่ ห้า เพราะมันจะเป็นคำตอบที่คุณรอคอยมาตลอดทั้งซีรีส์นี้
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าเงินบาทในวันนี้ไม่ได้เป็นแค่เงินของไทยอีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นสายเลือดสำคัญที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจทั้ง CLMV แล้ว และคำถามที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ต่อจากนี้เงินบาทจะเดินหน้าไปทางไหน จะหยุดอยู่ที่การเป็นเงินกลางของภูมิภาค หรือจะก้าวไกลไปถึงการเป็นเงินสำรองในระดับโลกย่อมๆ ปัญหามันเริ่มตรงนี้ครับ เพราะอนาคตของเงินบาทไม่ได้ขึ้นอยู่กับไทยฝ่ายเดียว แต่ขึ้นกับทั้งภูมิภาคและมหาอำนาจรอบด้าน หากเรามองไปข้างหน้า จะเห็นว่ามี สาม เส้นทางใหญ่ที่อาจเกิดขึ้น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เส้นทางแรกคือ บาทครอง CLMV แบบเต็มตัว ในเส้นทางนี้ ดอลลาร์จะเหลือบทบาทเพียงการเชื่อมต่อกับตลาดโลกเท่านั้น แต่การค้าขาย การลงทุนและแรงงานทั้งหมดในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง จะใช้เงินบาทเป็นหลัก เศรษฐกิจของกัมพูชา ลาว เมียนมา เวียดนาม จะผูกพันกับไทยในระดับลึกยิ่งกว่าเดิม นี่คือฝันของผู้ที่อยากเห็นไทยเป็นศูนย์กลางการเงินอาเซียน แต่ในอีกด้าน คุณผู้ฟังครับ เส้นทางที่ สอง ก็มีความเป็นไปได้เช่นกัน นั่นคือการเกิดสงครามค่าเงินย่อยในภูมิภาค เวียดนามอาจผลักดันให้เงินดงแข็งแรงขึ้น กัมพูชาอาจพยายามฟื้นศรัทธาในเงินเรียว ส่วนลาวและเมียนมาอาจไม่อยากตกอยู่ภายใต้เงาของไทยจนเกินไป พวกเขาอาจร่วมกันสร้างกลไกต้านบาท และถ้าวันนั้นมาถึงภูมิภาคนี้จะเผชิญความผันผวนทางการเงินที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เส้นทางที่ สาม คือสิ่งที่พลิกเกมที่สุด และอาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์การเงินของภูมิภาค นั่นคือเงินบาทเชื่อมต่อกับระบบการเงินโลกใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิทัลสกุลกลางที่ไทยกำลังทดลองอย่างบาทดิจิทัล หรือการจับมือกับเครือข่าย บริกส์ Currency หากไทยกลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างตะวันตกกับตะวันออก ผ่านเงินบาทที่แข็งแรงและระบบดิจิทัลที่ทันสมัย เราอาจได้เห็นไทยเป็นประตูการเงินโลกใหม่ โดยไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ล่วงหน้า สิ่งที่เปิดเผยออกมาจากทั้ง สาม เส้นทางนี้ก็คือ ทุกทางมีทั้งโอกาสและความเสี่ยง ถ้าไทยใช้โอกาสอย่างชาญฉลาด เงินบาทอาจสร้างบทบาทที่ใหญ่เกินใครคาดคิด แต่ถ้าเดินผิดพลาดเพียงก้าวเดียว เราอาจเสียทั้งความเชื่อมั่นและอำนาจที่สะสมมา คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าอีก สิบ ปีข้างหน้า เด็กในกัมพูชาถือธนบัตรบาทเหมือนเงินของตนเอง หรือถ้าแรงงานลาวทุกคนใช้กระเป๋าเงินดิจิทัลที่โอนเงินบาทได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านดอลลาร์ ภาพนั้นจะสะท้อนอะไร นั่นหมายถึงบาทได้แทรกเข้าไปในชีวิตประจำวันของคนทั้งรุ่นใหม่ และไม่มีใครสามารถถอนมันออกได้อีกต่อไป แต่คุณผู้ฟังครับ ด้านที่น่ากังวลก็คือ ถ้าโลกภายนอกเริ่มรู้สึกว่าไทยกำลังใช้เงินบาทเป็นอาวุธในการต่อรอง เราอาจเผชิญแรงกดดันจากมหาอำนาจทั้งสหรัฐและจีนในอนาคต และนั่นอาจเป็นบททดสอบครั้งที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ไทยเคยมีมา และคำถามที่แท้จริงก็คือ ไทยพร้อมจะรับแรงกดดันนั้นหรือยัง เรามีกลยุทธ์ที่มากพอจะรักษาความได้ประโยชน์นี้ให้ยาวนาน หรือสุดท้ายแล้วบาทอาจขึ้นสูงชั่วคราวก่อนจะร่วงลง เหมือนค่าเงินที่เคยถูกท้าทายมาหลายครั้งในประวัติศาสตร์ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เพราะทุกครั้งที่คุณใช้เงินบาทซื้อของ ทุกครั้งที่แรงงานส่งเงินกลับบ้าน ทุกครั้งที่นักลงทุนโอนเงินผ่านธนาคารไทย คุณกำลังเป็นส่วนหนึ่งของเกมใหญ่ที่เงียบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดเกมหนึ่งของโลก และนี่คือจุดที่ผมอยากฝากเอาไว้ครับ อนาคตของเงินบาทจะไปได้ไกลแค่ไหน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับธนาคารแห่งประเทศไทยเพียงเท่านั้น แต่มันขึ้นอยู่กับความไว้ใจของทั้งภูมิภาค ถ้าเราสร้างความเชื่อมั่นได้ เงินบาทจะกลายเป็นอาวุธที่ทั้งโลกต้องจับตามอง แต่ถ้าเราสูญเสียความไว้วางใจ แม้อาวุธนี้จะทรงพลังเพียงใด ก็ไร้ค่าในทันที ดังนั้นคุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เราเดินทางมาครบทั้ง ห้า ตอนแล้วคำถามที่เหลืออยู่คือ คุณคิดว่าเงินบาทกำลังเป็นโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดของไทย หรือเป็นกับดักที่ซ่อนอยู่เงียบๆกันแน่ ผมอยากให้คุณลองหาคำตอบด้วยตัวเอง เพราะเกมนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น